แฮมทาโร่เป็นหนู hamster เพศผู้ เกิดวันที่ หก สิงหาคม ราศีสิงห์ สูง แปดจุดหก เซนติเมตร แฮมทาโร่นั้นเป็น hamster ตัวน้อยที่เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นๆเป็นอย่างดี มีนิสัยร่าเริง และมักจะมองโลกในแง่ดีเสมอ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นฮีโร่ในดวงใจของ hamster ทุกตัว เขาจะชอบริบบอนจังเป็นพิเศษ และตัวริบบอนจังเองก็ชอบเขาด้วยเหมือนกัน ใครที่ชื่นชอบความน่ารักของหนูน้อยแฮมทาโร่นะคะ ก็ไปติดตามกันได้เลยค่ะ ในเรื่องแฮมทาโร่แก๊งจิ๋วผจญภัย และสุดท้ายกดไลค์กดติดตาม Bee Cute กันด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ